มาดูเรื่องหวานๆกันสักนิดหนึ่งไหม
<laughs> หวานหวาน
<laughs> ไม่เกี่ยวกับน้ำตาล
<laughs> เกี่ยวกับน้ำตาล
มันเป็นความหวานทางใจ
<laughs> ความหวานตั้งใจ
4 หุ้นรับวาเลนไทน์
ครับ
บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะฮะก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูล ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลวาเลนไทน์ของปีนี้
ครับ
วาเลนไทน์นี่วันที่เท่าไหร่นะ
14 กุมภา
โอ้โห แม่นนะ
จำแม่นฮะจำแม่น
แม่นนะ
แม่น
ผมเนี่ยไม่ค่อยสันทัดสักเท่าไหร่ อ้าว
<laughs> ครับ
วาเลนไทน์ปีนี้ 14 กุมภาพันธ์ 2569เขาบอกว่าจะเป็น1ปีที่พิเศษ
ฮะ ครับ อือหือ
เนื่องจากทำไมทราบไหมฮะ
ครับ
14 กุมภาพันธ์ปีนี้มันตรงกับวันเสาร์
อ๋อวันหยุดวันหยุดเลยครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นผลทำให้ผู้คนนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นคู่รัก
ครับ อือหือ
แล้วก็กลุ่มครอบครัวจะมีการออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านแล้วก็มีการเดินทางไกลมากขึ้น
อือหือ
ก็จะเป็นผลดีนะฮะต่อหุ้นในกลุ่มบริการเป็นหลักเลย
ครับ
อย่างเช่นนะฮะหรือว่าโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มร้านอาหาร
ฮะ
หุ้นในกลุ่มห้างสรรพสินค้า
ครับ
รวมถึงหุ้นในกลุ่มโรงแรม
อ่า
กรุงศรีเขาพุ่งเป้าไปที่กลุ่มร้านอาหารที่คาดว่าจะได้รับประโยชน์สูงสุดก็คือบริษัท MAGURO กรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น MAGURO นะครับเนื่องจากปกติร้านอาหารภายใต้แบรนด์ต่างๆของเครือ MAGURO นั้นก็จะมีลูกค้ากลุ่มครอบครัวที่เข้ามาใช้บริการหนาแน่นอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยนะฮะก็มองว่าในช่วงวันวาเลนไทน์หรือในช่วงเทศกาลตรงนี้
อือหือ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ย
ครับ
นะมันก็จะเป็นนาทีทองนะฮะที่จะมีลูกค้าที่เป็นคู่รักแล้วก็กลุ่มครอบครัวเข้าไปใช้บริการมากขึ้นเป็นพิเศษ ก็แนะนำให้เป็น top pick เลยนะครับของกลุ่มร้านอาหารกำหนดคำแนะนำซื้อราคาเป้าหมาย 29 บาทครับ
อันนี้ในกลุ่มของร้านอาหารนะครับอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มของห้างสรรพสินค้าอันนี้ก็คาดว่าหุ้นที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดนั่นก็คือเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนหรือว่า CPN นะครับเนื่องจากว่าปกติ ช่วงวันหยุดเนี่ยจะมีผู้คนมาเข้าใช้บริการในห้างค่อนข้างจะหนาแน่นอยู่แล้วแต่และวันวาเลนไทน์เนี่ยที่จะถึงนี้ก็จะทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าห้างมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับอีกทั้งกลุ่ม CPN ก็ยังมีการให้บริการเรื่องโรงแรมและก็น่าจะส่งผลดีต่อธุรกิจอื่นๆนี่ไปด้วยนะครับคำแนะนำเป็นซื้อนะครับให้ CPN เนี่ยราคาเป้าหมายอยู่ที่ 72 บาทอันนี้ในกลุ่มของห้างสินค้าแล้วก็อาจจะตัวของเซ็นทรัลเนี่ยอาจจะมีในโรงแรมเข้าไปด้วยแต่ถ้าเอาโรงแรมโดยตรงนะครับก็จะมี 2 หุ้นที่น่าจะได้รับประโยชน์สูงสุดนั่นก็คือโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดหรือว่าเซ็นเทลแล้วก็บริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชนหรือว่า AWC นะครับก็เนื่องจากว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้ตรงกับวันเสาร์พอดีก็น่าจะทำให้ลูกค้าที่เป็นคู่รักและก็ลูกค้าที่เป็นกลุ่มครอบครัวนี่ตัดสินใจเดินทางออกไปท่องเที่ยวเฉลิมฉลองเทศกาลความรักมากขึ้นซึ่งก็น่าจะส่งผลดีต่ออัตราการเข้าพักนะครับก็เลือกตัว AWC เป็น top pick ในกลุ่มของโรงแรมนะครับเนื่องจากว่ามีการเติบโตด้านผลประกอบการที่โดดเด่นก็แนะนำซื้อนะครับให้ราคาเป้าหมาย2บาท75 สตางค์ขณะเดียวกันเซ็นเทลนี่ก็แนะนำซื้อนะฮะแล้วก็มีการปรับเพิ่มราคาเป้าหมายอยู่ที่ 43 บาทจากเดิม 37 บาท 50 สตางค์นะครับ
ผมชอบตรงนี้ที่บอกว่าเดินทางไปเฉลิมฉลองความรักกันมากขึ้น
ครับ เออ
ไม่รู้เขาเฉลิมฉลองกันยังไง
เออเออนะก็ ไปกินไปเที่ยวประมาณนั้น
ไปกินไปเที่ยว
ไปกินไปเที่ยว
enjoy family time
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะโอเค
อือฮึ
ตามนั้นก็อาจจะเป็นกิมมิคนะฮะในช่วงสั้นๆ
ครับ อือฮึ
แต่ก็
อืม
ช่วงนี้แหละฮะอย่างที่บอก 3-4 วันเนี้ย
อือฮึ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะมีเหลื่อมมาพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
มันก็จะเป็นช่วงนาทีทองที่จะทำให้ตัวรายได้
อือฮึครับ
จากการขายและบริการ
อือฮึ
นะฮะอย่างของรอบเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งก็ถือว่าเป็น
อือฮึ
1 ใน 3ของไตรมาส
อะฮะ อาใช่
ใช่ไหมฮะมันก็มีโอกาสที่จะกระเตื้องขึ้น ก็ทำให้ตัวผลประกอบการโดยรวมก็มีแนวโน้มที่จะ
อืม
มีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ